สวัสดีครับ มื้อนี้สั่งทุเรียนมาทุเรียนมาส่งแล้วครับเบิ่งหาทุเรียน ปัดโธทุเรียนนะใส่กันละหน่วยละประมาณจักโลอ๋อส่ำนี้งามๆเลย
ไม่สองโล พอดี
มีหยังหน่วยลังหนึ่ง
สี่
อ่า ทุเรียนเขาสมิงครับสั่งมาในเพจ กิโลละร้อยห้าสิบ น่าสิได้หลายหน่วยอยู่ในนี่อยู่สามลังครับ มีแต่ลังใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นครับ ลังละสี่ห้าหน่วยหน่วยละสามสี่โล อืม ดู โอ้ลังมัน ให้ว่าสแม่นลังนี่บ่อยากเป็นลังที่ส่งทุเรียนล่ะเบิ่งแล้ว ข้างในนี่เละตุ้มเปะหมดลังหมากทุเรียน <laughs> มันบ่สามารถสิห่อโฟมห่อหยังได้ห่อฟอยล์ห่อหยังได้เนาะ ครับ สั่งมา ผู้ใดอยากก็สั่งได้เด้อนี่สั่งมาจากนี่ล่ะ เขาสมิงนี่ครับ อืมพวด พร้อมส่ง แซ่บพร้อม มื้อวานปอกกินหน่วยหนึ่งหอมหอม หอมหวานมัน หน่วยก็เป็นตะพูงามอยู่ดอก แต่ว่าน่าสิประมาณสามสี่มื้อพู้นเด้อก็สิกินได้นี่ คิดว่าประมาณสี่มื้อพู้นล่ะ ครับ เป็นหน่วยใหญ่ๆคักว่ะ อืม พู้น สามลังเลย อืม หอม กลิ่นหอมกลิ่นออกแล้ว มีหลายคนอยู่เดะนี่สั่งนี่ ฝากกดไลก์กดติดตามกดแชร์หน่อยนะครับ บ่มีหยังให้เบิ่งดอกมีแต่แนวอยู่แนวกินนี่ล่ะให้เบิ่ง มีแต่หมากทุเรียนนี่ล่ะให้เบิ่งนี่ล่ะ หน่วยงามดีอยู่ หน่วยพูใหญ่พูเต็มดีอยู่พุ่นน่ะหน่วยพุ่น โอ้สุดยอดเลย ลังละสี่หน่วย ของผู้ใดโลละเท่าใดล่ะฮึ โอ้ยเจ็บปักมือ เออดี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  งามดีอยู่ดอกนี่ละ เขามาส่งมื้อวานครับวันอาทิตย์ หน่วยใหญ่หน่วยงามดีอยู่ โอ้สุดยอดเลยซันกี่ลูกของซันกี่ลูกจ๊ะ
老知道，
ลูกนี้ห้าร้อยอ่าเอาจ่ายเงินมาด้วย
你几位？
พี่เขาขายทุเรียนแล้วไงพี่เขาเปลี่ยนอาชีพแล้วไม่ขายอ้อยแล้วหันมาขายทุเรียนแล้ว
เมื่อใดมันสุกสิปอกให้เบิ้งครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ